สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆ ปั้นดินน้ำมัน การปั้นดินน้ำมันมีอุปกรณ์อันนี้คือ หนึ่ง ดินน้ำมัน สอง แผ่นรองปั้น เพื่อกันเลอะพื้นนะคะ วันนี้จะให้เด็กๆ ปั้นดินน้ำมันเป็นทรงกลม ทรงกลมแบบนี้ แล้วมาดูซิวิธีการปั้นเป็นทรงกลมมีวิธีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ เราใช้มือทั้งสองข้างคลึงดินน้ำมัน คลึงไปเรื่อยๆ จะได้เป็นทรงกลมแบบนี้ สองนะคะ เราเอาดินน้ำมันมาคลึงกับแผ่นรอง คลึงไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปทรงกลมแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นสองวิธีที่อยากให้เด็กๆหัดคลึงดินน้ำมันให้เป็นทรงกลมแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะครูแจวค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปผักและผลไม้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ครูปั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะลองสาธิตการปั้น มังคุดให้พวกเราดูต่อยอดจากการปั้นทรงกลมเมื่อสักครู่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ดินน้ำมันนะคะ เอามาปั้นเป็นวงเป็นทรงกลมนะคะ อาจจะใช้มือคลึงก็ได้ค่ะ หรือจะคลึงบนพื้นที่เรารองไว้แล้วก็ได้นะคะ อันนี้คือมังคุดนะคะ เป็นทรงกลมนะคะอ่ะตอนนี้ก็เป็นทรงกลมแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะทำกลีบเลี้ยงกับขั้วของมังคุดนะคะ กลมแล้วนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ใช้สีเขียวนะคะ เป็นกลีบเลี้ยงกับขั้วมันนะคะอ่ะเราแบ่งอ่ะแบ่งดินน้ำมัน เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เท่าๆกัน เพื่อทำเป็นขั้วของมันนะคะ กับกลีบเลี้ยงนะคะ เป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ แบ่งให้ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ จะได้ทำเป็นกลีบเลี้ยงที่เท่าๆกันนะคะ เล็กๆสักประมาณห้าอันนะคะ ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วห้าอัน เราวางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้วของมันกันค่ะ อ่า เราก็แบ่งมานิดเดียวนะคะ เราก็คลึงให้มันเป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ คลึงอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ อ่า เป็นแท่งแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนนะคะ สำหรับกลีบเลี้ยงมัน วิธีการทำง่ายมากเลยค่ะ เมื่อเราทำเป็นวงกลมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็วางลงไปเลย แล้วก็ใช้มือเนี่ยบี้ลงไป บี้ลงไปจนครบทั้งห้าอันของเรานะคะอ่ะเสร็จแล้วยังคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะเราเอาลูกมังคุดของเราขึ้นมานะคะแล้วก็เอากลีบเลี้ยงที่เราทำเนี่ยออกมาอ่ะแล้วก็แปะลงไปนะคะแปะลงไปเลยแล้วก็แปะลงไปบนลูกมังคุดของเรานะคะอ่ะจนครบหมดทั้งห้าอันนะคะอืมอ่ะเสร็จแล้วนะคะก็ได้มังคุดที่มีกลีบเลี้ยงสีเขียวแล้วเราก็เอาขั้วมังคุดที่เราทำแปะลงไปอ่ะก็จะได้เป็นลูกมังคุดอีกหนึ่งลูกนะคะเป็นลูกเล็กๆนะคะอ่ะทีนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆเนี่ยลองปั้นผักและผลไม้ที่เด็กๆชอบส่งคลิปวิดีโอให้คุณครูดูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ